หลังจากที่พี่หาวเนี่ยได้ทำคลิปเกี่ยวกับการทำโทนสีต่างๆนะครับ ลงไปใน YouTube เนี่ยนะครับ ด้วย Lightroom บ้างด้วย Photoshop บ้าง ก็มีน้องๆหลายๆคนนะครับไปเห็นรูปนู้นรูปนี้มาแล้วก็ส่ง คำถามมาถามพี่หาวใน inbox ของ 2how Fanpage เนี่ยนะครับ ว่าเนี่ยรูปแบบนี้ทำยังไงเขาชอบมากเลย แต่ว่าทำแล้วยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่สักทีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ พี่หาวก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่หาวขอไปหารูปตัวอย่างที่ใกล้เคียงแนวๆนี้มาก่อน แล้วก็ลองทำให้ดูนะครับ พอพี่หาวทำให้ดูเสร็จพี่หาวถามว่าประมาณนี้หรือเปล่า ก็บอกว่า โอเคแหละ ประมาณนี้แหละ ใช่เลยนะครับ ทีนี้จะให้พี่หาวอธิบายต่อ พี่หาวบอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่หาวทำเป็นคลิปเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนก็จะได้ประโยชน์พร้อมๆกันด้วยนะครับ แล้วก็การทำเป็นคลิปมันก็ง่ายต่อการที่เราจะ ทำตามนะครับ ศึกษาตาม แล้วก็ได้อธิบายอะไรได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้พี่หาวมาทำคลิปให้ดูนะครับ พี่หาวเอารูปตัวอย่างมา ไอ้รูปตัวอย่างที่ส่งให้น้อง ที่ถามมาดูเนี่ยนะครับ มันเป็น ตัวที่พี่หาวทำจาก Photoshop CC นะครับ แต่ว่าเนี่ยพี่หาวจะทำด้วย Lightroom เพราะว่ามันง่ายกว่านะครับ มันง่ายกว่า พอดีวันนั้นอยู่ข้างล่างแล้วเปิด Photoshop พอดีก็เลยลองนั่งทำจืดๆไปนะครับ ก็ได้อย่างนั้น รูปแนวนี้เนี่ยพี่หาวไม่รู้หรอกว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ว่า ไปถามเพื่อนๆที่เขา อยู่ใน แนวๆอย่างนี้เขาบอกว่าภาพแนวอะไรดราม่าหรืออะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ โอเคแนวไหนก็ช่างมันนะครับ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่ามันเป็นแบบนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวพี่หาวมาทำให้ดูนะครับ พี่หาวก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเรียกคนแรกนะครับ ดู2รูปนี้นะครับ อันนี้คือ before อันนี้ after นะครับ ภาพนี้มันจะดูแบนๆนะ มันแบนๆ เพราะว่ามันออกมาจากหลังกล้องแล้วมันก็เป็นตัว raw file นะครับ ซึ่งไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งอะไรเลยนะครับ เป็นไฟล์ของ Fuji X100T และรูปนี้มันแสงสภาพแสงพี่หาว่ามัน ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ละเอานะ มันแห้งๆ ซึ่งจริงๆแล้วแสงแบบนี้นี่เวลาเอามาทำมันทำงานง่ายนะ มันไม่ได้แบบว่าคอนทราสต์จัดเกินไปอะไรเกินไป มันก็เลยทำให้ เวลาเอามาทำต่ออะไรเนี่ยมันทำได้เยอะนะครับ สองรูปนี้สิ่งที่แตกต่างกันอย่างแรก เอาอย่างแรกก่อนนะ คือเรื่องของ contrast นะครับ contrast เนี่ยดูง่ายๆเลยนะครับ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้นะ ง่ายๆนะ อันนี้คือส่วนมืดของมันใช่ไหมไอ้ตรงที่เหมือนเป็นดำๆตะไคร่เกาะนะครับ ส่วนตรงนี้คือส่วนสว่างนะ อันนี้ส่วนสว่างนะ อันนี้คือส่วนมืด อันนี้คือส่วนสว่าง เราจะเห็นว่าอันนี้ส่วนมืดมันไม่ค่อยมืดมากเนาะ ส่วนสว่างมันก็กำลัง ประมาณนึงอะประมาณนึงอะนะครับนะ ความแตกต่างความเข้มจางเนี่ยเราจะเห็นว่าสังเกตตรงนี้ นะครับมันค่อนข้างที่จะเป็นไงครับโอ้มี contrast ต่างกันมากนะครับมันไม่ค่อยกลืนกันอย่างนี้แล้วกันมันไม่ค่อยกลืนกันเนื่องจากว่าส่วนสว่างกับส่วนมืดเนี่ยมันต่างกันเยอะนะครับมันต่างกันเยอะเนี่ยส่วนมืดมันจมลงมาเยอะเลยนะครับอันนี้ส่วนสว่างแม้ว่ามันจะ drop จากรูปนี้มาแต่มันก็ยังทำให้ต่างกันเยอะอยู่ดีนะแต่ว่าอันนี้เป็นไงครับส่วนมืดเนี่ยมันไม่ดำเลยนะไอ้ส่วนสว่างมันก็ทำไมครับมันก็ กลับมาใกล้เคียงกันนะมันขึ้นมาใกล้เคียงก็เลย contrast มันก็แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูรูปนี้เราก็แกะรูปได้แล้วอ๋อแสดงว่าไอ้รูปแนวนี้เนี่ย contrast มันค่อนข้างจัดนะ ส่วนมืดมันค่อนข้างลึกนะครับส่วนมืดมันค่อนข้างลึก ต่อมาสิ่งที่แตกต่างออกไป ดูที่ บริเวณสีโดยรวมของภาพนะครับโดยรวมของภาพภาพนี้จะออกอมเหลืองๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าก็เป็นเหลืองแบบว่าไม่ค่อยเท่ากันทั่วทั้งบริเวณนะ นะนี่คือสิ่งที่มันแตกต่างอย่างที่2นะครับอย่างที่3เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับรูปใน ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เนี่ยมันแตกต่างกัน ที่ตัวความสดของสีด้วยนะครับความสดของสีด้วยดูอย่างเสื้อของ คุณพี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับเบอร์7เนี่ยเราจะเห็นว่าสีนี้มันสดกว่าไหมส้มมันสดกว่าอันนี้เป็นไงครับ ส้มมันไม่ค่อยสดละนะครับไม่ค่อยสด มีอะไรแตกต่างกันเนาะนะมีหลายจุดเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของ detail ต่างๆเนี่ยไอ้พวกนี้มันขึ้นมาหมดเลย นะดูลายตรงนี้ก็ได้นะครับดูลายตรงนี้ก็ได้ เราพอจะได้แนวทางบ้างแล้วนะเรากลับมาทำมันดูดีกว่านะ มาดูนะครับ จึง เริ่มต้นพี่หาต้องรื้อก่อนนะต้องรื้อก่อนขออนุญาตรื้อรูปนี้ก่อน นะกด reset จึง เป็นรูปเหมือนกับไม่มี อะไรละนะ รูปนี้พี่หาวถ่ายจากฟูจินะครับฟูจิ ไม่มี before after แล้วนะ รูปนี้ถ่ายจาก Fuji X100T นะครับเป็นกล้องที่เป็น X Trans CMOS จริงๆรูปนี้พี่หาวชอบเลยนะเพราะว่ามัน เวลาเอามาทำอาจจะทำง่ายอย่างที่บอกนี่เขาเอาปิดพวก preset นี้ไปก่อนนะ ทีนี้เข้ามาที่ develop นะเริ่มต้นเราดูที่ตรงนี้อย่างที่บอกคืออะไรนะ ตัว contrast นะครับ contrast ตัวนี้มันจัด หลายๆคนนะครับเวลาที่จะเริ่มไม่รู้จะเริ่มไงกด auto ก็ได้นะลองเล่นดูก็ได้เนี่ย auto มันก็จะแบบว่าเหมือนกับปรับหลายๆอย่างเนี่ยนะครับให้ลงตัวซะก่อนนะครับพี่หาวก็ปรับเนี่ยให้ลงตัวซะก่อนภาพก็จะสังเกตดูนะว่าก่อนที่จะเป็น auto เนี่ยปุ๊บนะพี่หาวว่าอันนี้ให้ detail ที่ค่อนข้างดีกว่านะแม้ว่ามันจะดูว่าเอ้ยมันดูสว่างไปหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยไม่เป็นไรเอางี้ไปก่อนนะครับ ต่อมานะครับเราปรับตรงนี้ contrast เพิ่มขึ้นนี่ใช่ไหมเราปรับนี้ เราจะเห็นนะครับว่าส่วนมืดเนี่ยดูตรงนี้ก็ได้นะพี่หาวก็ให้ดูใกล้ๆพอเราปรับ contrast อย่างนี้นะครับมันจะทำให้ส่วนมืดทำไมครับ มืดลง ส่วนสว่างสว่างขึ้น histogram เนี่ยจะแยกออกจากกันเห็นไหมส่วนสว่างมันจะไปทางขวา ส่วนมืดมันจะมืดลงก็คือมันทำให้เนี่ยนะ เกิดอะไรประมาณนี้ขึ้นนะ อ่ะตอนนี้ contrast เห็นไหม contrast ได้แล้วจึง แต่ทีนี้ contrast เนี่ยมันเยอะมากนะครับ จนทำให้ส่วนมืดแถวๆนี้มันจมไปนิดนึงนะ หรือพวกล้อรถยนต์หรืออะไรพวกนี้มันจมไป พี่เหาก็เลยขอปรับ shadow ขึ้นมาหน่อยนึง ให้มันสว่างขึ้นนิดนึงนะ เราอยากได้อะไรอีกนะครับ อยากได้อะไรอีก จริงๆแล้วนะครับ ถ้าอยากให้ภาพเนี่ยมันออกแนวดุดันนิดๆนะครับ ต้องลด saturate ลง อ้าว ซะงั้นนะครับนะ งั้น เอ๊ะ พี่เหาบอกว่า เอ๊ะ ภาพนี้มันสีสดขึ้นนี่หว่า นะทำไมตอนนี้มันลด saturate ลง เดี๋ยวมีเหตุผลนะครับ เดี๋ยวทำไปก่อนนะ อันนี้ลด saturate ลง นะ แล้วพี่เหามองภาพโดยรวมตอนนี้มันสว่างไปหลังจากที่เราปรับ contrast ไปแล้วขึ้นไปแล้ว พี่เหายก exposure ลงมาดีกว่านะ แล้วก็ยก shadow ขึ้นมานะครับ ปรับนี้ขึ้นมา โอ้ เริ่มน่ารักแล้วนะ เป็นไง ต้นฉบับกับที่ทำแล้วเห็นไหม ดูดุขึ้นมาเลยนะ ดูดุขึ้นมาเลย หัวใจมันอยู่ที่ contrast กับ saturate นี่แหละนะครับ คือ contrast เนี่ยมัน สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ saturate เนี่ยลดลงนะ มันก็จะดูแบบไม่ได้แบบว่าเป็นภาพสีปี๊ดๆอะไรสักเท่าไหร่นะ อ่ะ ยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับ ยังมีอีกนะ ทีนี้เราอยากทำอะไรให้มันดู ดุดันกว่านี้อีกหน่อยนะครับ เราอาจจะมาที่ตัว เอฟเฟกตรงนี้ เราเลือกตัว post crop vignette นะครับ เราเลือกเมาส์มาทางซ้ายนะครับ ภาพมันจะดูเป็นไงครับ นะ มันจะดูเป็นเหมือนกับมืดลงนะครับนะเรา keep highlight ไว้นะครับ แล้วก็ mid point นี่คือถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันแบบเหมือนกับว่ามันขยับเข้ามามาก เราก็เลื่อนมันอย่างนี้นะนี่ ประมาณนี้ก็พอนะ ไม่ต้องเยอะมาก นะ เอาละมีอะไรอีกนะครับ กลับไปที่ basic นะสิ่งที่พี่หาวพูดไปเมื่อกี้นี่ก็คือว่าในรายละเอียดของมันเนี่ยมันมีค่อนข้างสูงนะครับ ไอ้ตรงนี้ถ้าเราจะเอามันขึ้นมาก็คือตัว mid tone contrast นะครับ mid tone contrast ก็คือตัว clarity contrast เนี่ยมันจะทำช่วง histogram ปลายๆนะครับ ซ้ายขวานะแต่ mid tone contrast เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเอาความแตกต่างระหว่างช่วงกลางๆ อย่างเช่นตรงสีเทาเนี่ยมันแตกต่างกันไม่ได้เหมือนกับขาวกับดำนะมันแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆเองนะเราเลือก clarity ขึ้นมา พวก เห็นไหม นะ เห็นไหมพวกรายละเอียดต่างๆมันขึ้นมาเลย พวกที่อยู่ตรง mid tone นะครับ ภาพก็จะดูดุตามที่ต้องการเลยนะดูดุตามที่ต้องการเลย ยังไม่พอครับ ยังขอทำอะไรนิดๆหน่อยๆไม่เอาอยากได้ตรงนี้เป็นเหมือนแบบแสงพระอาทิตย์ที่มันสว่างๆนิดนึงนะครับไม่เอามาที่ radial tool นะครับ ใน radial นี่นะครับจะมีตัว exposure กับ temperature ที่เราจะใช้ตอนนี้นะครับ temperature ก็คือ สีของมันนะครับ ก็คือเป็นเหมือน white balance เฉพาะส่วนของมัน อันนี้พี่เอาไปให้เป็นเหลืองๆหน่อยนะครับ ส่วน exposure นี่คือสว่างนะ เอาลองประมาณนี้ก่อนแล้วเราเลือกนี่มาดูเห็นไหมครับ อันนี้คือสีนะ พี่เอา ปรับให้มันเป็นอย่างนี้ ให้มันพุ่งมาที่พี่มอเตอร์ไซค์คนนี้นะครับ อันนี้เอาใหญ่ๆเลยนะ ปื๊ดนะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ กินเข้ามานะ ทีนี้สีได้ละ แต่แสงเนี่ยตรงนี้มันยังไม่ได้นะครับเอาปรับให้มันสว่างหน่อยนึง นะ เหมือนกับฟุ้งมา ฟุ้งมา อันนี้ลดหน่อย มันเป็นฟุ้งๆมานิดนึงนะครับ ถ้ายังไม่พอนะครับ เราสามารถ duplicate ตัวนี้ขึ้นมาได้ คลิกเมาส์ขวาตรงนี้ก็ได้ duplicate นะ ไม่ต้องไปจำ shortcut ก็ได้นะครับ เผื่อเนี่ย เราก็ duplicate มา ให้มันเหมือนกับว่าทางฝั่งนี้มันออกแสงมันออกมาจากซอยหน่อยๆนะครับ แต่อันนี้พี่เอาขอลดความเข้มตรงนี้นิดนึงให้มันดูไม่หลอกตามาก นะ ภาพแนวนี้นะครับ พี่เอาเห็นหลายๆคนก็ทำนะ แต่ว่า เท่าที่ดูมันทำแล้วมันจะหลอกตาหน่อยๆนะครับ มันเหมือนกับไม่ได้ทำอะไรเลยอะมาถึงก็ ทำส่วนใหญ่ให้มันมืดๆ แล้วก็ไอ้ส่วนที่ต้องการทำให้มันสว่าง แล้วก็ดึงสีขึ้นมาใส่ contrast เข้าไป มันไม่ค่อย กลมกลืนนะครับ จริงๆถ้าทำแนวนี้ทำเหนื่อยนะ มันต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับอ่ะอันใหม่อีกอันนึง ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้ไม่ต้องเยอะมากนะครับทำให้แค่ว่าโทนมัน เหลืองๆใกล้เคียงกันก็พอนะครับค่อยๆไล่โทนทิ้งไปนะนี่ประมาณอย่างนี้นิดหน่อยนะ นะไม่ต้องเยอะให้มันดูภาพโดยรวมมันไม่หลอกกระโดดจากนี่ไปกันนี่มากเกินไปนะ อ่ะอยากทำอะไรอีก อีกอันนึงนะครับที่ในภาพตัวอย่างที่เขาส่งมาเนี่ยมันจะมีการเน้นบางจุดนะครับ เน้นบางจุด ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวพี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ย เขาเน้นยังไงอ่ะพี่เอาขอลากนี้มาก่อน นะ เขาทำให้พี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ย สว่างไสว แล้วก็ทำให้ภาพข้างนอกเนี่ยมืดลงไปหน่อยลงด้วยนะครับ เอ๊ะ เราจะทำไง เราเอา invert mask ตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วเลื่อน exposure ลง ภาพมันจะทำให้ด้านนอกของวงกลมที่เราทำงานด้วยเนี่ยทำไมครับ มืดลงนะครับเนี่ย อันนี้เป็นการทำงานกับด้านนอกนะ ถ้าเราสั่ง invert mask ตรงนี้มันจะเป็นการทำงานกับด้านในเห็นไหมแต่ว่านี้เราไม่เอาเราทำงานกับด้านนอกนะครับ เราเอา exposure ด้านนอกลง เหมือนกับพี่มอไซค์ขี่ พูดผ่านมาในซีนนี้แล้วเป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่บ้านเมืองกำลังคุกรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะได้ละแต่พี่เหายังไม่พอนะครับพี่เหาบอกว่าเอ๊ะด้านนอกเนี่ยมืดลงแล้ว แต่ด้านของพี่วินเนี่ยพี่เหาอยากจะให้มัน bright กว่านี้นิดนึงนะครับ เราจะมาใช้ตัวนี้ไม่ได้เราก็ duplicate มันขึ้นมา ปึ้งduplicate ขึ้นมาอีกอันนึงละต่อวางมาใกล้ๆตรงนี้เพื่อที่จะเห็นนะ จากนั้นนะครับ ปรับให้พี่วินแกสว่างหน่อยโทษทีต้องเลือก invert mask ก่อนนะครับ ให้พี่วินแกสว่างนิดนึงนะครับ แล้วก็ที่บอกว่าเอ๊ะมีการทำสีให้พี่วินสดขึ้นนะครับ ก็อาจจะใส่ตัว saturation เข้าไป นะครับ ใส่ clarity เข้าไป ว้าว ก็ได้ละ นะออกมาดูดีด้วยนะครับ ขอ crop ตรงนี้ทิ้งหน่อยนึงนะเป็น 16:9 เลยให้เหมือนแบบดูเป็น ภาพยนตร์ เป็นเหมือนแบบจอ HD อะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณ 16:9 นี้ ว้าวนะ ได้ละนะเนี่ยก็ประมาณเนี้ยนะครับ แต่ว่าอันนี้พี่หาวทำให้เป็นตัวอย่างนะครับ อย่างที่พี่หาวบอกว่าจะทำแนวนี้ให้ดีมันต้องแบบค่อยๆทำนะ มันจะได้กลมกลืนนะครับ อันนี้ดูไม่ค่อยกลมกลืนมาก แต่ว่าก็โอเคละ เป็นตัวอย่างได้ เลื่อน exposure ขึ้นมานิดนึงนะ ดูนะครับ before and after นี่คือ before อันนี้คือ after เป็นไงครับ นะ contrast จัดขึ้นนะครับ แล้วก็ได้โทนสีแบบ dark dark หน่อย dark dark หน่อยนะครับ อีกอันนึงอยากจะใส่ให้เพิ่มเติมพี่เอาใส่ grain ขึ้นมานิดนึงแล้วกัน นะ ทำให้ มันมีเหมือนแบบเนื้อฟิล์มอะนะ มีแบบเนื้อฟิล์มเข้ามาหน่อย เป็นกร้านๆไม่ใสเกินไปนะ อันนี้คือ โทนอะไรอะอะไรดราม่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ได้แบบที่น้องที่เขาถามมาแล้วนะครับ ก็ลองไป ทำกันดูนะครับ พี่หาว่ามันน่าจะ ช่วยให้ หลายๆคนเนี่ย มีไอเดียนะครับ ในการที่จะเห็นภาพแนวนี้แล้วจะทำยังไงอะไรยังไง จริงๆไม่ต้องทำยุ่งยากแบบพี่หาวก็ได้นะครับ ทำแค่ contrast saturate อะไรนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ เจาะช่องไปปรับไอ้ตรงจุดที่สนใจให้ มีความแตกต่างจากภาพโดยรวมแค่นี้ก็โอเคละ แต่นี่พี่หาวทำให้ดูเยอะๆ เพราะว่าจะได้ แก้ปัญหาได้หลายๆจุดนะครับ เวลาไปเจออะไรมา